โอ้มาสำรวจ บัวเจ้าปิชาหน่อย ที่ปลูกไว้ โอ้ นี่ทำที่ จะเอาอุปกรณ์ ที่ติดน้ำออกนะครับ แหม เอาออกแล้วนะครับ ประยุกต์ประยุกต์ ที่ปลูกบัวไว้ ติดแล้วเด้อ ติดแล้วติดแล้ว เอาขยะออกให้เขาก่อน ขยะข้างค้าง ติดละติดละอีกหน่อยก็งอกงาม โอเคครับเดี๋ยวไปเอา ตามที่ทำที่อุปกรณ์ ตักขยะนะครับ เพิ่งจะสร้างไอเดียเสร็จ <laughs> หาวิธี หาวิธีจะเอาขึ้นยังไง โอ้นี่นะครับทำอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย บ่ใช่ว่าสอยไข่มดแดงได้ บ่ใช่อุปกรณ์สีไข่มดแดงได้ อุปกรณ์ จะเอาขยะขึ้นนะครับ กว่าจะเก็ตไอเดียได้ เล่นออกสักค่ำละ คงบ่แล้วละมั้ง ฮะ อ้าวบ่แล้วละมั้ง นี่นะครับ โอ้ ได้ไหมได้ไหมโอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ คงต้อง คงจะเป็นอาทิตย์ถัดไปแน่ๆครับ อาทิตย์นี้ไม่คงจะไม่ได้นะครับ ได้แต่ไอเดีย ที่จะตัก ขยะขึ้น อีกอย่างก็เกรง ท่อเอสลอน น้ำประปาเขาขาดหักชำรุด จะเพิ่มงาน แต่ ขอแปะไว้ก่อนนะครับแต่ได้อุปกรณ์ละ ได้อุปกรณ์ละ ได้อุปกรณ์ละ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ บัดดี้ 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 เดี๋ยวหลบนะอุปกรณ์ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่เอาขยะขึ้น ฝนลงเม็ดพรำๆแล้ว เดี๋ยวฝากไว้ ฝากไว้ ที่เล้าไก่นี่แหละ โอ้ โอ้แปลกแปลก บ้านปีชาไฟสว่างนะวันนี้เด้อ โอ้ ยังไงดูดิ โอ้ไฟสว่าง โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ฝากไว้นี่ด้วย หาเอ้ย เอาอุปกรณ์ตักขี้เนี่ย ฝากไว้นี่ก่อนนะเว้ย นี่นี่ ฝากไว้นี่ก่อน เออ เนี่ยฝากไว้นี่ก่อนเด้อ อืม นะฝากไว้นี่ก่อน อืม แต่ถ้า โอ้ ดับไปแล้ว เออไม่ใช่วันศีลวันพระแต่ แค่เรามามันรู้ก็ได้ มันเลยสว่างให้รู้ ดับไปแล้วเออฝากอุปกรณ์ไว้ก่อนก็แล้วกันลูก เนี่ย ไม้จะเอา เอาอัน นั้นขึ้น เป็นอุปกรณ์ เอสลอน จะเอา เศษขยะสนมขึ้น โอเค สวัสดี ไป ไปข้าวไว้ตรงนี้มา มา มามาเนี่ย ข้าเตรียมให้ละไปฝนลงแป๊บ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 ละอ่า ข้าเอาไว้ให้แล้ว ข้าเอาไว้ให้แล้ว โอ้สว่างอีกแล้ว สว่างอีกแล้ว โอ้ สว่างอีกแล้วโอเคโอเคเขารับรู้เขารับรู้ โอเค เอาเอาอุปกรณ์ไว้นี่นะลูก นี่อุปกรณ์ที่จะเอา อุปกรณ์ เอาขยะมูลฝอย ขึ้นจากน้ำ ทำประโยชน์ให้ชุมชนมั่ง เนาะ เอาไว้ดีเนาะ ทำประโยชน์ให้ชุมชนมั่งเนาะ เนาะ วันนี้ไม่ทันอ่ะข้าทำอุปกรณ์อยู่ เพิ่งแล้ว โอเคครับ วันหลังนะลูกนะ ไปกินอาหารข้าเตรียมให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้วเตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้วนะลูกนะ เตรียมไว้ให้แล้ว นั่งลง นี่ตรงนี้ตรงนี้รอ นี่อ่ะ หากินตรงนี้ ตรงนี้อ่ะทางนี้หลบรถ นะหลบรถรอ เนี่ยข้าเอาไว้ตรงนี้ อ่ะ นี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ลบก่อนลบก่อน ลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม อืมนะ แขนเย็น แขนเย็นเตะอยู่ นี่นะรอรอ อืม อืม กินเลย อืม กิน อ่ะกินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กิน กินเลย อ่ะกิน กินให้อิ่มกินให้อิ่ม ท่องไว้ เจ้าเจอข้าต้องอิ่มและยิ้มได้ เจอข้าเจ้าต้องอิ่มและยิ้มได้ เดี๋ยวข้าเอารถเทาๆปิกบ้านก่อน ฝนตกปล่อยๆแล้วนี่ ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้วไปเทาๆกลับบ้านแล้วเด้อ กลับบ้านกลับช่องห้องหอ กลับบ้านกลับช่องห้องหอ บ้านยายเอ้ย ไฟสว่างแล้ว เป็นสัญลักษณ์ว่าค่ำแล้ว โอ้เจ้าปีศาจมันรับรู้มัน ปกติไม่ออกนะออกแป๊บเดียวมันก็ดับเลย ไม่ใช่วันศีลวันพระแท้ เลยว่าประมาณบอกว่ารู้รับรู้รับรู้ ไปกลับละสวัสดีกลับแล้วเด้อ เองกินให้เอ็มอิ่มนะกินให้หมดนะลูก สวัสดี สวัสดี กินให้หมดนะลูกเดี๋ยวข้ากลับบ้านละ ข้ากลับบ้านละ กลับบ้านแล้ว อืม อืม โอ้เอากระจกนี่ออกก่อน เดี๋ยวมันคืดมุมนะ มันจะคืดมุมรั้วตรงนั้น ลดลด การเสียดสีก่อน ลดการปะทะกันมา ลดแรงเสียดทานกันมา โอเคไป ปึ๊บมา เดี๋ยวขับรถมือเดียวให้ดูเด้อ ไม่ใช่เซียนนะ อ่าโอเค ได้ละได้ละ เปิดไฟ เปิดไฟแจ้งตาลุงลายอ่ะ เข้าเกียร์เดินหน้า ใช่ถอยหลังนะ เข้าเกียร์ถอยหลังนี่ต้นไม้สักล้มเลยนะบอกให้ อ่าไม่ใช่แค่เอียงนะล้มเลยเออ ไปค่อยไป ขี่รถมือเดียวนะครับ อ่ ขับมือเดียวนะครับ อ้อถ้าขับมือเดียวได้ ไม่เฉียวไม่ชนนี่ผ่าน ออกใบขับขี่ได้ เห็นไหมครับ เส้นทาง ใช้ร่วมกันกับท่านชาวฝรั่ง เหตุที่มาจอดใต้ร่มไม้สักก็เป็นไม้สักที่เรา ซื้อไว้กับเจ้าปีชาประกอบกับ ถ้าจอดไว้โซนนี้ เป็นบ้านท่านชาวฝรั่ง เกรงใจท่านเนื่องจาก ท่าน มีแขก ไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆจะเป็นปัญหา เลยปรึกษาบอกท่านว่าจะขอจอดไว้ด้านในสวนการ์เด้นของเรา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ บีบแตรก่อน แล้วเปิดไฟเลี้ยว ส่งสัญญาณให้รับรู้ว่า จะเลี้ยว ภายในระยะเวลา อย่างน้อยสามสิบเมตร ก่อนทำการเลี้ยว เพื่อความปลอดภัย ของรถคันหลัง จะติดตามมาจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เห็นไหมครับก็เลี้ยว เลี้ยวขวา เข้าบ้าน โอเค ถ้าไม่โครมครามใช้ได้ ถือว่าผ่าน ถ้าดังโครมนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่าน โอเคครับเรียบร้อยถึงบ้านแล้ว